สวัสดีครับ มื้อนี้ครูไม้แห้งสิพา เบิ่งไก่ นะครับ การเลี้ยงไก่ไก่เนื้อ นะเลี้ยงไก่เนื้อของ ที่นี่ครับการดูแลของผม นะครับ อ่านี่คือไก่ผมเลี้ยงอยู่ประมาณ นะครับ สองเดือนครับนี่สองเดือน เลี้ยงสองเดือนแล้ว มันติดครับติดโควิดก็เลยต้องฆ่าไก่ไว้นี่ครับ มันก็ยังบ่ทันได้ขายออกนะครับธรรมดาก็เลี้ยง ยี่สิบแปดวันหรือหนึ่งเดือนก็ขายแล้วครับอันนี้ยังอยู่นะครับ ก็เลย เลี้ยงไว้นะครับซ้ำมัน เนาะมื้อนี้ผู้มองไม่แห้งพามาให้อาหารมันครับ นะ อาหารให้มื้อละสองครั้งครับ พอไก่มันใหญ่แล้วนะครับให้สองเทื่อ หลังจากเขาเฮ็ดวัคซีนเฮ็ดหยังเรียบร้อยเบิดแต่น้อยนะครับอันนี้พามาเบิ่งไก่ใหญ่ มอนเบิ่งไก่น้อยนะครับเบิ่งไก่ใหญ่ ให้อาหารมัน ให้เช้าแลงครับกลางคืนเปิดไฟ กันยุง เลี้ยงง่ายครับเลี้ยงง่ายโตไวส่วนนี้ นะครับของ ไก่เนื้อมันจะเลี้ยงง่ายก็ไก่บ้านเฮาหน่อยนึง นะครับ ให้อาแค่ให้แค่อาหาร มื้อเช้าแลงครับกับน้ำ ทีนี้มันก็ดี เขาสิดูแลเขาเองครับ ตอนนี้ก็แย่งกันหน่อยนึง แย่งอาหารนะเพราะว่าเพิ่ง เหลือมันครับเพิ่งให้อาหารก็เลยค่อนข้างจะ สี่จุด ไอ้ยี่นี่ประมาณมีร้อยตัวครับนี่ มีร้อยตัว ของคู่หม้อไม้แห้งเลี้ยงครับนี่ นี่เป็นการสอนเด็กหน่อยนักเรียนนำนะครับเป็นการสอนเด็กหน่อยนักเรียนนำ สอนให้เฮารู้จักนะครับเลี้ยงเพื่อที่นำไปใส่ข้างหน้าบ่ต้อง ซื้อไก่มาตัวละสามบาทนะครับมันก็มาเลี้ยงให้มันใหญ่ได้สามารถเลี้ยงได้ครับเดือนเดียวก็ได้ส่ง เอาต้องซอยเจ้าของครับในยุคภาวะเศรษฐกิจมันบ่ดีจังซี่นะครับ มีโรคมีภัยเฮาก็เลี้ยงซอยเจ้าของครับ อ่าฝากนะครับฝากพี่ฝากน้องว่า ถ้าผู้ใดอยากกินไก่เนื้อครับกินไก่เนื้อ คู่หม้อไม้แห้งขายโลละแปดสิบบาทครับ สนใจติดต่อมาเลยครับ อยู่ใน Facebook อยู่ในนี้ครับเอาเฉพาะใกล้ๆ <laughs> เพราะว่าจะได้ส่งง่ายนะครับหรือติดต่อมาแล้วแล้วก็มารับซื้อโรงเรียนได้ครับ ติดต่อมาทางทาง ผมหรือว่าทาง ท่านโล่งก็ได้ครับมีอยู่นี่มีผมก็จะขายให้นะครับมันมีอยู่ นะครับขายนี่ก็เอาเงินไปเพื่อที่ไม่เกลือมันแหละครับเกลืออาหารครับ นะมาดูแลทั้งไก่เนื้อไก่ไข่ครับมีตลอดนะครับ เอาฝากพี่ฝากน้องทุกคนครับ ขยันอดทนบ่อดตายครับขยันอดทนบ่อดตาย นี่คือหลักของเศรษฐกิจพอเพียงที่เฮา ไปเลี้ยงเจ้าของเลี้ยงชีวิตเจ้าของครับอย่าท้ออย่าถอยครับ นะ โรคภัยมันสิมาจังไดก็ตามเฮาต้องเลี้ยงเจ้าของครับอย่างงอตีนงอมือเด้อฝากให้พี่น้องทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ